ช็อกเลย มดดำคชาภาประกาศยุติบทบาทพิธีกรรายการดัง สองพิธีกรอ้าปากค้าง เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับมดดำคชาภาพิธีกรคนดัง และเป็นที่พูดถึงในฐานะพิธีกรฝีปากกล้าอันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือน้ำเสียงที่แหบ แต่ล่าสุดในรายการที่ออกอากาศวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา มดดำก็ทำเอาทั้งแฟนรายการและพิธีกรร่วมอย่างดีเจดาดาและเอมมี่มรกตถึงกับอึ้งไปกันหมด เมื่อมดดำประกาศให้ได้ยินกันแบบชัดๆว่า เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนสุดท้ายที่ตนจะทำรายการแฉแล้ว สาเหตุเพราะกำลังจะมีรายการใหม่ ส่วนแฉก็จะให้พิธีกรคนอื่นช่วยกันทำไป ถือว่าเป็นการฝึกพิธีกรให้เก่งขึ้น ส่วนตนจะลาหยุดยาวๆสักเดือนหรือสองเดือนก่อนจะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งทางด้านเอมมี่มรกตและดีเจดาดาถึงกับถามเจ้าตัวว่าพูดจริงหรือพูดเล่น ก่อนที่ทางด้านมดดำจะบอกว่าพูดจริง ทำเอาทั้งคู่ถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเลยทีเดียว ส่วนรายการใหม่จะเป็นรายการอะไร รูปแบบไหนก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ